บ่ค่อยเป็น
สวัสดีจ้า มื้อนี้อิหล่าน้อยพาเลาะจะพามาเก็บเห็ดมันปูค่ะ นี่นะ มาหาเห็ดเผิ้งบ่มี
อุ้ยป้าน้อย ดอกนี่ดีนะบ่มีผู้ใดเหยียบ
อิหยังหนู
เห็ดมันปู
เหรอ
ดอกนี้
เห็ดมันปูสีชมพู
นี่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 
มันคือบ่สีชมพูเหรอฮะ คุณนะยาวไปหอดคุณเลย อะไรหนู
ต้องหาใหม่
ฮะ
ต้องหาใหม่ หาใหม่ หานี่ไม่น่าจะ
ว้าว มาทางปีหนู เห็นปะ
พี่บรรณาเฮ็ดมันปูกำลังดอกน้อยๆใช่
นะ เก็บไปให้ยายเก่ง
หวังว่ายายเก่งจะชอบดอกนี้หน่อยดิ อ้าว
เก็บไปซื้อประทายายเก่งแล้วอยาก
มัก ท่านบ่อยากก็โยนถิ่ม
มันเริ่มที่เท่าแล้วค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีละ
นี่ป้าหน่อยดอกนี้หน่อยยังเป็นวัยรุ่น ติดกัน3ดอก4ดอก
เก็บ เดี๋ยวเก็บมาที่ยายปะหน่อยตัดขาให้จังเอาใส่ เดี๋ยวผมเอาใส่เด้อตัดขาซะก่อน ไปเก็บมา ว้ายกิ้งกือ
ป้าหน่อยดอกนี้บ่เอาเหรอ
หืม
นี่ อุ้ยนี่ มีดอกหนึ่งกำลังเป็นนุ่มๆนี่
เอา
นี่ป้าน้อยมีดอกหนึ่งกำลังจะนุ่มๆนี่
ไหน
นุ่มๆโซโซยังซอไม่เคยกิน
หนูก็เอาเล็บหยิกเลย
ได้แล้ว
เห็ดมันปูมันเอาเล็บหยิกได้หยิกขาออกหยิกอย่างเงี้ยเอาลองหยิกดูสิ หยิกขาออก ยายเก่งจังบ่ต้องไปเฮ็ดจังสีหนูเฮ็ดจังสีละเนี่ย เล็ดออกจังสีง่ายนิดเดียว
เราเฮ็ดตัวอื่นทำไมป้าหน่อยบ่สนใจ
ป้าหน่อยมีเมีดป้าหน่อยก็เลยสีใส่
ป้าหน่อยแม่มาเก็บเห็ดมันปูช่วยหนูแน่ เต็มหมดอันยะหมดเลย มาเร็วๆ หนูอยู่ทางพี้ ป้าน้อย แม่ลุงเอิ้น
โอ้ เขาเก็บเห็ดมันปู
มาเก็บช่วยแน่ มันฮอดไสก็บ่ฮู้ เพราะว่ามันอยู่ไกล
เก็บไปให้ยายเก่ง
อาบไปหน่อยพ่อต้อง
มาทาได้เก่งแล้วยาก หนูไปเก็บสิ
นี่ เฮ็ดดอกกินเยเด้อ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไว้ ไผไปเจอ เก็บมาให้ฝากพ่อแม่พี่เฒ่า <laughs> พ่อผู้เฒ่านำเด้อ ไผที่มี
เด็ดหนูขามัน เด็ดขามันด้วย ก็สวยอยู่เนาะ
สวยกว่าเห็ดทั่วไปอีก สีชมพูแป๊ดเลย
ผลมันยาวไปหอดถึง
ผุน เดี๋ยวว่าป้าน้อยเด็ดไปเด็ดมา ป้าน้อยไปเจอกองทัพเห็ดมันปูเหรอ
กองทัพเห็ดมันปูเหรอ
ป้าน้อยใส่จังได๋ นี่เหยียบดอกนี้หน่อย
มันมืดบ่เหรอ มันคือบ่เป็นสีชมพูให้ ความจริงมันก็สีชมพูอยู่
ป้าน้อยคงต้องทำแบบนี้ ถ้าต้องไปกดอีกแสงหนึ่ง
เหรอ
ใช่ มันจะมีอันสีสายรุ้งมันบ่
โอ้ย โอ้ย
อุ๊ย ป้าน้อยก็ ป้าน้อย ป้าน้อย ป้าน้อยเหยียบเห็ดมันปู ยังเป็นหนุ่มๆอยู่เลย
เห็ดมันปูสีชมพู
ใครที่เขาชอบกินเห็ดมันปู เขาจะบ่ได้ เขาจะบ่เหลือให้แม้แต่ดอกเดียว
เหรอ
แม่น
โหดแท้
เดี๋ยวป้าน้อยฮู้ได้จังได๋ว่ามีเก่งชอบกินเห็ดมันปู
โอ้ย
แต่ป้าน้อยฮู้ได้จังได๋ว่านี่คือเห็ดมันปู
ยายเก่งบอก
บอกว่าตอนเด็กๆเหรอ
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอีหล่าน้อยนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า